ฮัลโหล
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง chat chaa ค่ะ
ใช่แล้วจ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะ โอ๊ยแต่ผมก็สวย ผมก็สวยดูสภาพผมสิคะ ผมดูนุ่มสลวยสวยเก๋ดูเป็นธรรมชาติแต
นี่คืออะไร
่
ไปผมเสีย สิบห้า เซน ไม่คลิปนี้นะคะ
เออ
เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกัน ทรงผมรับหน้าร้อนที่ร้อนเปรี้ยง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 ของเมืองไทยจะมีทรงอะไรบ้างที่ทำแล้วรอด
อืม
ทำแล้วรุ่ง
ใช่แล้วก็สามารถทำได้ภายในเพียงแค่ สาม นาทีต่อทรงจ้า
เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาให้ปิดไฟ อ่ะ วันนี้จ้ะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการทำผมกัน แต่ก่อนจะทำผมทุกคนดูซิว่าผมเสียหรือเปล่า เออ เสียข้าม เวลาจะทำผมเนี่ย สิ่งที่บางคนกลัวกลัวคือเรื่องของการแสกผมใช่ไหม วันนี้เดี๋ยวชมพู่จะมาบอกว่าวิธีการแสกผมอย่างไรให้มันตรงและเร็วดูค่ะ วิธีการใช้คือหวี มั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ อ่ะ ดูอย่างนี้ค่ะ เวลาการแสกผมปืดมา ดูจากนี้เป็นผู้นะ ผู้จะทำนี้ปืด แล้วก็เริ่มตรงนี้ค่ะ แล้วไปได้ปืด อย่าหยุดยั้งค่ะ เห็นไหม ตรงแล้วหนึ่งอย่าง ในเมื่อข้างหน้าเราทำสำเร็จคุณผู้ชม ข้างหลังเราก็จะต้องสำเร็จเหมือนกัน อ่ะ แต่ตรงเนี้ยจะต้องให้มันตรงก่อนนะ แม่งดูในกล้องก็เบี้ยวไปเบี้ยวมาว่ะ โอเค ปึ้ง อ่ะ พอได้อย่างนี้แล้วปั๊บ วิธีการทำนะคะ นี่คือจุดศูนย์กลางของโลกใช่ไหม แล้วคุณก็ใช้เซนส์ความรู้สึกของคุณค่ะ กรีดมันลงไปค่ะ ปืด อ้าว ผมสังกะตังไม่นับมันก็ต้องกรีดใหม่นะคะ เฮ้ย ผมสังกะตังว่ะ หันทางนี้ใหม่นะคะ โอเคนะคะ เอาใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม กรีดค่ะ ปืด อย่างนี้ ตรงยัง ฉันถามแกนั่นแหละ ตรงยัง
ตรงแล้วตรงแล้ว
นี่ไง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าตรงหรือไม่ตรงนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ไง เห็นไหม แต่ต้องทำทีเดียว อย่ากระยึกกระยึกค่อยๆไล่ เพราะมันจะไม่ตรง กรีดลงมาปื๊ด อย่างนี้นะ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม อย่างน้อยมันก็ตรงกว่าเวลาให้คุณบางคนให้คนอื่นทำให้ใช่ไหมอ่ะ คราวนี้วิธีการทำบันจุกๆทรงชมพู่อารยา คิดว่าทุกคนคงทำได้แล้วแหละ แต่วิธีการเพิ่มวอลลุ่มของบันนะคุณ คุณจะต้องทำการถักเปียก่อน เหมือนเดิมค่ะ เช็คด้วยว่าตอนนี้คุณมีขนจักแร้หรือเปล่า ถ้าคุณจะโชว์ขึ้นมา อ่ะ ทำอย่างนี้ปึ๊บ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  ถ้าอยากทำให้แบบน่ารักกรุบกริบใช่ไหม คือบางคนอาจจะถามว่า เฮ้ยตั้งบนนี้ หรือว่าตั้งตรงนี้ดี แล้วแต่ถนัดแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพูดตั้งแบบ อย่างนี้แล้วกันเนาะ ข้างๆแล้วกัน อ่ะ แบบนี้ เวลามัดมัดให้ตึงไปเลย ไม่ต้องมาเหลือ volume volume อะไรไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป volume ที่จุกเอง ไม่งั้นอ่ะ ผมตรงนี้ก็เหลือ ผม volume ก็เหลือ มันจะเยอะ อ่ะ แบบนี้ใช่ไหม และแล้วนี่ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ เป็น ฮาร์ลีควินค่ะ เออ ไม่เกี่ยว
ผิด
เหมือนคนบ้ามากกว่าอ่ะนี่ได้ข้างหนึ่งแล้วทรงเหมือนแจ๋วมากเลยอ่ะข้างที่สอง จริงๆอ่ะผู้จะม้วนข้างหนึ่งไปก่อนเลยนะแต่ว่าก็แล้วแต่คนถนัดยังไงก็ได้ เนี่ยเห็นไหมทำปั๊บมีเสียงรถหวอมาเลยค่ะ <laughs> อ้าวหนูไม่ได้ทำบ้านใครไฟไหม้ค่ะ นี่ เช็คด้วยว่ามันตรงหรือเปล่าเพราะไม่งั้นเลยรู้ป่ะเกิดปัญหาตอนที่มันมัดผมมันจะไม่เท่ากันเสร็จแล้วดึงนี้ปึ๊ดอ่ะเพื่อความชัวร์เห็นไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเท่ากันแล้วเช็คด้วย เออสายตาเอียงปะวะนี่คือเท่ากันเท่ากันเสร็จแล้วทำยังไงต่อวิธีการทำให้ผมมี volume นะคุณนะถ้าบางคนที่ไม่อยากให้ผมมี volume คือหมายถึงจุกแบบจุกอย่างเงี้ย จุกอย่างนี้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 ใช่ไหม นี่อย่างเงี้ย ก็จุกไปเลยคุณก็จะได้อย่างนี้ไปก็เก๋ๆแต่คราวนี้จะมาสอนทำ volume วิธีการทำ volume ไม่ยากแบ่งผมเป็นสามส่วนจ้ะ แล้วก็ทำอะไรล่ะถักเปียสิจ้ารออะไรแต่ไม่ต้องถักเปียให้มันแน่นเนืองนะคุณไม่ได้ทำแหนมเนืองเบาๆอย่างนี้บางๆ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 โอ้โหสนุกจังเลยอะถักเปียได้สนุกขนาดนี้ถักเปียยังน่าเกลียดเลยทุเรศจริงๆอะถักเปียเสร็จปุ๊บใช่ไหม จริงๆต้องมัดหนังยางข้างล่างเลยนะ ก็มัดสิ อ่ะ มัดปุ๊บลงไปปุ๊บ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 ไม่ต้องแน่นมากเพราะว่าเวลาออกแล้วมันเจ็บ แค่นั้นแหละแล้วก็ดึงจ้ะ อันนี้เป็นทรงที่อมวยนะปรุงปรุงอมวยเยาวราชมาแล้วค่ะมองไม่เห็นค่ะเอาใหม่ค่ะ นี่ค่ะปึ้ง เอามือประกบลงไปอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ปึ้งเห็นไหม มันก็จะดูมีวอลลุ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เอากิ๊บติดเข้าไปจ้ะ แบบนี้จ้ะ ชุง อันเนี้ยสามารถไป adapt ทำกับบันที่มันเป็นอันเดียวบนหัวก็ได้ถักปงถักเปียไว้ยิ่งคนผมน้อยๆแบบผู้นะโอ้ตายฉันละเกลียดผมตัวเองจริงๆคืออะไรที่อยากให้ดกดำนะมันก็ล่วงล่วงแกเอ้ยเวลาติดกิ๊บอ่ะบางคนถามเทคนิคในการติดกิ๊บติดยังไงดูนะจ๊ะเวลาติดกิ๊บอ่ะกรุณา แยงเข้าไปข้างในผมอย่างเงี้ยวึดเข้าไปเลยไม่ต้องติดข้างเพราะเวลาติดข้างมันจะเห็นกิ๊บ อ่ะเมื่อกี้จับอะไรแล้วล่ะนั่นแหละ ปึ้งลงไปชุงชุงชุง นะจ๊ะ อ่ะแบบนี้เห็นไหม สวยๆอ่ะอันนี้ไม่ต้องการค่ะอันนี้ก็เก็บเข้าไป อย่างนี้ปึ้งอ่ะ หรือว่าจัดจัดทรงมันก็ได้ให้มันดูแบบมี volume อย่างนี้หนึ่งอย่างเห็นไหมอ่ามันก็จะมี volume อย่างนี้ขึ้นมา เนาะหรือว่าบางคนอาจจะเอาลูกผมออกมาสวยๆก็ได้แล้วแต่นะจ๊ะ อ่า เนี่ย volume โอ้ยงอโอ้ยงอโอ้ยงออะไรอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ เห็นไหมอ่ะ คราวนี้ทำอีกข้างเหมือนกันจ้า ผู้ก็ไม่ได้แบบว่าจะทำผมโก่งผมเก่งอะไรหรอกแต่ที่ให้มาทำเนี่ยเพราะอะไรมันง่าย ใครๆก็ทำตามได้บางคนโอ๊ยฉันทำผมไม่เก่งผู้ก็ทำไม่เก่งเหมือนกันเป็นคนยับยับอ่ะ ยุ่งยุ่งอ่ะชีวิตตอนนี้ก็ยังยุ่งยุ่งอยู่เลยผมก็ยุ่งยุ่งเหมือนชีวิตนั่นแหละคือประเด็นคืออยากให้ทำง่าย ก็ใครอยากทำตามก็ทำใครไม่อยากทำก็ดูแล้วก็ขำไปนะจ๊ะ นี่ไงเห็นไหม เนี่ยบอกแล้วมันไม่เท่ากันแต่ว่าข้อดีของการทำผมอย่างเงี้ยคือเวลามันดูไม่เท่ากันอ่ะมันดูเป็นศิลปะโอ้โหอะไรมันจะน่ารักขนาดนี้ดูสิ ฉันดูเหมือนนางเอกเอวีหรือยังนะยังหันมาจ้ะสีสวยไปโอ้ โอ้พระเจ้ามันดีมากเลยอ่ะโอ้โอ้ย โอ้ฉันเจ็บ เจ็บหัวเนี่ยมานี่ก็ดึงเนี่ยเห็นไหมที่ผู้บอกถ้าถักเปียเวลาดึงมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมว้า ลูกผมเอาออกมาจัดให้มันเท่ากันก่อนเออออกไปเขาจะได้ไม่หาว่าบ้าปกติก็บ้าอยู่แล้วนี่เอาลูกผมดึงมาชุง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 ถ้าใครหัวเป็นแบบหมอยข้าวโพดอุ้ยขอโทษค่ะเป็นผมอยู่ก็ไปปึ้ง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 โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะได้ผมเป็น double bun แล้วนะจ๊ะ
อีกหนึ่งทรงค่ะ เรามาทำ ponytail กัน แต่เราจะไม่ทำ ponytail ธรรมดา มันธรรมดาไป มันไม่เหมาะกับหน้าร้อนอัน ทรมานโหดร้ายของเมืองไทย เราจะมาทำแบบถักเปีย คือพยายามแบ่งให้แบบประมาณฉันจะแบ่งประมาณแบบครึ่งคิ้วอะค่ะ แล้วก็แบ่งปื๊ดประมาณนี้ คืออันนี้คือทำให้ดูแบบเก๋ๆ คือถ้าไม่ถนัดก็เก็บผมข้างล่างไว้ก่อน มัดแยกไว้นะคะ แต่ว่าขี้เกียจทำเลยแล้วกัน ก็จะแบ่ง เอ่อ จะทำเป็น French braid นะคะ ใครที่ French braid ไม่ได้ หยุดแล้วไปดูอันนี้ก่อน โอเค แล้วก็ถักเปียค่ะ เป็น French braid ไป ถักแบบ สองสามล็อก ไม่ต้องเยอะ เอาให้แค่แบบไปถึงกึ่งกลางหัว เทคนิคคือ พยายามทำให้เป็นเส้นตรงค่ะ เห็นปะ ก็จะพยายามแบบเก็บผมให้เป็นเส้นตรง แฟบเข้ามา นั้นก็เดี๋ยวเราก็จะรวบเป็น ponytail อยู่ดี แต่เราจะมีเทคนิคนะ ไม่ให้มันแบบฟูๆอ่ะ เราจะให้มันแบบ เอ้ย ไม่ให้มันเรียบ เราก็จะดึง ดึงเลย ดึง ดึงตั้งแต่ข้างล่างไล่ขึ้นมาเลยค่ะ มันก็จะได้มันแบบ French braid ใหญ่ๆ เอ่อ ประมาณนี้ แล้วก็มัดยางเก็บไปก่อน เอาเอาเป็นว่าดึงจนพอใจอะค่ะ ชวบ จริงๆหยุดแค่นี้เลยก็ได้ แต่เราจะไม่หยุดแค่นั้น เราก็จะรวบเป็น ponytail ขึ้นมา คือถ้าใครแบบ เอ่อเรียบร้อยมีความเรียบร้อยอยู่ในตัวก็ใช้หวีก็ได้แต่ว่าขี้เกียจ มัดเลย เสร็จแล้วทรงนี้ค่ะ ถ้ายังไม่สะใจก็ดึงอีก ดึงจนกว่าจะแล้วใจอะจ้า ก็ออกไปเล่นน้ำได้ ออกไปแบบ เดินฝ่าความร้อนได้แบบไม่ทรมานเก๋ๆ
และนี่คือทรงผมที่คุณจะทำช่วงซัมเมอร์เซ็ต สวัสดีนี่คือรายการคนอวดผี <laughs> ไม่ใช่ อ้าว มาทรงต่อไปค่ะ แหมหน้าเต็มขนาดนี้ ไม่ใช่หน้าเต็มแต่งหน้านะ หน้าบานเต็มกล้อง อ่ะ ทรงต่อไปจะเป็นการแสกกลาง ซึ่งเมื่อกี้ได้แรงบันดาลใจมาจากพวกสาวๆอ่ะน่ารัก มันจะเป็นทรงอย่างนี้แล้วก็เป็นปล้อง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 ไม่ใช่ปล้องข้าวหลามนะ อ่ะมาดูกันวิธีการทำค่ะ แสกกลางเหมือนเดิม จึ๊บงอ งอ ซื้อได้ไหมอะเสียงเนี้ย อ่ะ ลงไปจ้า ฟึบ ก็แสกกลางให้มันกลางนั่นแหละ เสร็จปุ๊บหงายค่ะ โอเค ไม่ว่าคุณจะทำอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วแต่นะคะ ก็ทำการมัดผมไปก่อน มัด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  อะไรอย่างนี้ มัดให้มันเรียบร้อย แล้วก็จริงๆทรงนี้มีลูกผมหน่อยๆกำลังดีนะคะ ก็อ่ะเอามาอ่า แล้วก็มาจ้ะ อ่ะ มาลงไปฟุ้นโอ้ดีตลอดหนังยางบ้านฉันดีตลอดเมื่อกี้ฉัน โอ๊ยเจ็บ อ่ะ มาไป โอเค แบบนี้นะจ๊ะ อย่างนี้ เอามาข้างๆก็ได้นะคะ เพราะถ้าเอาไปข้างหลังเนี่ย มันจะดูแบบเป็นแหวกแหวกแหวกพูดไม่ถูกอ่ะ มันจะเป็นป้อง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 อ่ะ ทรงนี้มันต้องอยู่ข้างๆจะสวยกว่า อีกข้างนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะปรึงจับให้มันเท่ากันนะคะคุณ นี่ แล้วก็ทำการมัดลงไปค่ะ สังเกตว่าเท่ากันหรือยัง บ้านเรามาอย่างนี้หรือเปล่า ให้มันเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ จุดไคลแม็กซ์ของมันคืออย่างนี้ค่ะ บางคนอาจจะบอก เฮ้ย ตอนทำเป็นป้องอ่ะ ฉันจะทำยังไงให้มันแบบ ปล้องมันใหญ่ได้ขนาดนั้นเนี่ย ถ้ามาแค่นี้มันก็จะไม่มีนะ ดูค่ะวิธีการฉีกข้างค่ะ จับอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เปิด ว้า ซื้อได้ไหมเสียงเนี้ยเกลียดอะ <laughs> แล้วก็มัดค่ะ
เกลียดเสียง
อันนี้แล้วแต่ว่าผมของคุณจะยาวหรือจะสั้นนะคะ เหมือนความรักของเรา แบบนี้ลงไปอ้อ ทำให้มันมากๆก็ได้ แต่ว่าไอ้ช่วงระหว่างที่ทำอย่างเงี้ยอย่าให้มันแตกมากนะคุณ ถ้าแตกมากอ่ะ ก็ไม่สวยสิคะ นั่นแหละ ผมพูดทำได้ประมาณสามป้องมั้ง ไม่ได้ผมสั้นนะ ผมแตกปลาย <laughs> เดี๋ยวทำมากๆผมมันจะขาด อ่า อย่างนี้ เห็นไหม แค่นี้ก็สวยๆรวยๆเนี่ย เห็นไหมน่ารัก พอทำอย่างนี้ให้พยายามมันอยู่ข้างๆ เพราะถ้าไปข้างหลังมันจะ ไม่สวยไง อ่า ปึ้ง ทรงเนี้ยทำช่วง summer อ่ะมันดูน่าเอ็นดูอ่ะเพราะว่า มันดูมีความสบายๆยุ่งๆหน่อยเนี่ยพยายามดูสองข้างให้มันเท่ากันนะ ปึ้ง ไม่คิดว่าหัวรีบเกินไปเรามี prop ค่ะแบบนี้ค่ะฟุ๊บ เห็นไหม สวยๆจะตายชิคๆได้แล้วค่ะวันว่างๆกับทรงสวยๆค่ะ วิธีการทำผมวันนี้เนี่ยเราจะมาทำผมทรงไบรโอนี่เกิดทันไหมไม่ทันเก๋แล้วสิวิธีการทำอันดับแรกทรงผมไบรโอนี่คือตรงนี้จะมีขาวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะเราจะทำกันซึ่งทรงผมนี้ง่ายมากสองนาทีเสร็จไปดูกันค่ะนี่ แสกกลางเสร็จแล้วปุ๊บนะจริงๆหวีไม่ต้องใช้ก็ได้วิธีอย่างเราวิธีคนพาลไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้หวีอย่างนี้ค่ะจับไปปุ๊บ จริงๆความเสน่ห์ของทรงนี้มันคืออะไรรู้ป่ะความยุ่งของหัวเนี่ยนะเธอน่ะ เนี่ยมัดให้มันติดหัวเข้าไปก่อนตอนนี้อาจจะดูป้าๆหน่อยก็ช่างมันไม่ต้องไปสนใจดูการใกล้เสร็จ ว้าวว้าจะง่อยนานไหมมาหมุนจ้า หมุนค่ะหมุนเข้าไปค่ะถ้าหมุนไม่ได้ก็หมุนจนกว่าจะได้ค่ะคุณหมุนไปเรื่อยๆค่ะหมุนไปเรื่อยถ้ามั่นใจอยากจะทำทรงนี้นะคะ มั่นใจในขนจักรแร้ด้วยโอเคดีที่คุณนี่อ่าให้มันเป็นอย่างนี้จะติดกิฟหรือ จะแนบไว้กับไอ้นี่ก็ได้ แหมพูดถึงกิฟกิฟก็มา ถ้าพูดถึงผู้ชายผู้ชายจะมาเหมือนกิฟปะวะ
ไม่มาค่ะ
ไม่มา
กิฟเนี่ยมีปัญญาส่งผู้ชายไม่มีปัญญาส่งค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้ก็ตัวไม่รอดเลยอ่ะติดกิฟอย่างนี้ก็ได้ติดให้มันเนียนๆหน่อยนะ อ่ะอย่างนี้จ้าปึ๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บชอ สวยๆอ่ะโอเคไม่เนียนติดใหม่
คนอะไรอยู่ดีๆก็มีเขาให้ตัวเอง
อ่ะก็ไม่มีผู้ชายเติมเขาก็เติมให้ตัวเองได้แหละนี่ไอ้จ๋าจ๋าจ๋าโอ้โหพระเจ้ามันดีมากเลยนะเนี่ยโอเจนซาร่าโอ้ฉันได้ข้างหนึ่งแล้วทำไมมันค่อนข้างจะยากลำบากขนาดนี้ไปดูอีกข้างหนึ่งกันดีกว่านะโอ้โหนี่หัวไม่หรือหัวล้านอ๋อพ่อเองเป็นกรรมพันธุ์มา เฮ้ย
จะไปให้พ่อดู
ทำไมทำไมอันนี้มันหลุดแล้วหลุดอีกวะมาสมมุติใส่เข้าไปปุ๊บโอเคอย่างนี้จัดองศาให้มันดูคิดว่าเราคิ้วที่สุดคิ้วเนี่ยค่ะคิ้ว
แล้วอีกครั้งหนึ่งล่ะ
อีกข้างไม่ต้องทำก็ได้นี่เป็นอย่างนี้ปึ้งไปสวยๆเหมาะบอกก่อนนะว่าทรงนี้เนี่ยคุณควรจะไปในสถานที่ที่แบบดูมีความรีแลกซ์ไม่ใช่เออดูดิใช้ปากด้วยเป็นคนถนัดใช้ปาก มานี่อย่างนี้แล้วก็เวลารัดอะเทคนิคในการรัดอันนี้คืออะไรรู้ป่ะให้มันติดหนังหัวไปเลยคุณ เพื่อที่มันจะ เด้งอย่างนี้ สวยๆ ถ้ามันไม่เท่ากันวิธีทำอะไรรู้วะ ไม่ต้องไปทำใหม่ เสียเวลา เอาเวลาตามหาผู้ชายเดาจับกดค่ะ แล้วก็จับแมปเข้าไปอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ้ย ยังค่ะ อ้ย โอ้เจ็บหนังหัววะ
นี่ปล่อยให้มีแดดมาก็ได้นะ
นี่ไง อ้ย อ้ย โอ้ยยังไงชิมัสอ้ยได้แล้วค่ะกับทรงผมไบโอนี่ค่ะ
โอเคทรงต่อไปค่ะ แสกข้างกันเถอะชาวเรา ถึงถึงถึงจะแบบจะข้างลึกข้างไม่ลึกก็เอาตามศรัทธาเนาะ ขอเปลี่ยนแสกได้ปะแสกข้างนี้ เออแสกข้างนี้แล้วกัน เอ้ยแสกข้างนี้ดีกว่า
เรื่องมึง เรื่องเยอะอย่างนี้
ทำไมอ่ะ คือบางทีเราก็แบบ อยากเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง
ตัดหัวออกให้
<laughs> อีผู้บอกตัดหัวออก
ตัดไปเลย
ลาย
นอนที่แมวดีกว่า
นางนี่มันร้าย
มันใช่ไหม
โอเค แสกข้างเราก็จะมาถักเปียแบบ mermaid กันนะจ๊ะ เอาแบบ mermaid แบบใหญ่โต แต่ง่ายแต่ง่าย แค่ต้องแบบใช้เวลานิดนึง fish braid กันเถอะค่ะชาวเรา แบ่งสองข้างนะคะ แล้วก็ เอาผมจากข้างนี้นะคะ มาไว้ข้างนี้ค่ะ งงไหม แล้วก็เอาผม จากข้างนี้ แบ่งไปข้างนี้ อย่างนี้ อ้าว อย่างนี้ ไม่งงใช่ไหม ดูอีกที ปึ๊บ เอาผมจากข้างนี้ ไปข้างนี้ คือจริงๆคือแบ่งสองข้างเลย แล้วก็เอาผม ตรงแบบช่อริมอะค่ะ สะบัด เอ้ย สลับไปสลับมา แค่นี้เอง ช่วย เราจะต้องแบบ <laughs> ใช้เวลานานนิดนึงนะคะทรงนี้ เพราะว่าจริงๆยิ่งแบบ fish braid อะค่ะ ยิ่งถี่มันยิ่งสวยไง นี่ไงคะ คุณชมพู่คะ เป็นแบบ mermaid อะค่ะ
เออสวยอ่ะ
คลายร้อนเก๋
หมายถึงเปียนะไม่ใช่มึง
ๆตลอด แล้วก็ดึงค่ะ ดึงอีกค่ะ
อันนี้มันคือถักเปียสี่เหรอ
ไม่ เป็นแบบ fish braid
แล้วคือยังไงอ่ะต้องเอากี่เส้นมารวมกัน
ไม่ได้ฟังใช่ไหมที่เมื่อกี้อธิบายอะ
ดูพระสงฆ์อยู่ โอ้พระสงฆ์
ก็อธิบายทำไมไม่ฟัง
ขอโทษนะคะ นี่ทำผมหรือกินอะไรมาหัวเราะอยู่ได้ค่ะ
นี่ไง เห็นปะ
เออสวยสวยสวย
ง่ายๆ แล้วก็
เปียก้างปลา ตามภาษาบ้านเรียก
เปียก้างปลามันไม่ใช่ Dutch braid เอ้ย มันไม่ใช่ French braid หรอ คืออันเนี้ย เออเออ แต่ว่าอันเนี้ยฝรั่งมันเรียก fish fish braid เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันน่าจะก้างเพราะนี่มันคือลักษณะก้างไม่ใช่เหรอ แล้วก้างมีก้างกว่านี้อีกเหรอ
ก็ไม่รู้ไง
ก้างกว่านี้ก็ผอมแล้วนะ คนละอย่างปะวะ
ก็นี่แหละค่ะทรงแบบเบาๆ เก๋
อืม จริงๆทรงเนี้ยเหมาะมากกับการไปแบบ ซัมเมอร์เซ็ต
ๆ ใช่ แล้วก็เอาดอกไม้เก๋ๆมาติด
อืม
จะว่าดอกใหญ่เบอร์ไหน จะดอกสีอะไรก็
ดอกใหญ่มีตรงนี้
<laughs> ตามสบาย ง่ายไหมทรงนี้
ก็ได้แล้วมีทั้งหมดกี่ทรง
ห้าทรง ทรงสุดท้ายนะคะ ผ่านไปแล้วทรงนี้แหละ ห้องห้าทรงที่ผ่านมานะคะทำไม่ยากเลยชิป้าชิป้าชิป้า
ใช่แล้วแล้วก็คุณสามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านไม่ต้องไปเสียตังค์เข้าลงเข้าร้านบ่อยๆ เพราะว่าบางทรงเนี่ยสามารถทำให้ตัวเองทำให้น้องทำให้พ่อทำให้แม่พ่อพ่อไว้ผมยาวเหรอ
เด
<laughs> นั่นแหละคือทำได้แล้วก็บางทรงสามารถเอามา mix ไว้ไปแบบงานต่างๆก็ได้เหมือนกัน
ใช่ แต่ว่าถ้าอยากดูนะคะ ทรงผมออกงาน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสำหรับคลิปนี้นะคะ รอบนี้อย่าลืมกด
จ้า
subscribe กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตามไปได้เมาท์มอยกันได้ที่เพจนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีทรงผมออกงานมาให้ดู
จ้า จ้า บ๊ายบาย